รีบระเบิดรีบอะไรเลยตี
เฮ้ยวิจิววิจิววิจิวแถวนี้บุญ
ตายตายไปจิ้วไปแล้ว
สวย
หมอนี่มึงรู้มาก เราดันฟิเซอร์นะ
มาช่วยบังเกอร์บังเกอร์มีสองตัวได้นะ
ถ้าบังเกอร์มีสองตัว
อุ้ย เกิน
งั้นเราดันเสาเองตีเราดันเสาเอง
มันอยู่บันไดหลังอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่มันอยู่เสา
อุ้ย
สโมก มีตรงเนี้ยบน
ใช่ใช่รู้รู้รู้
หลังหลัง นั่น
วิไอกระสุนหมด
ไปติดตาย
เหลือ smoke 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 อยู่หลังโล่ ไอ smoke อยู่ B อ่ะ
Must recover the
นัดเดียวแตกเลย
สวย
smoke ตาย
น่าจะ
ต้องเก็บ bomb เก็บ bomb
Defuser has been secured.
สักรีดสักรีดมาจาก main มาจาก main มันมันกำลังจะเข้า rotate เข้า rotate
Down to one friendly. The defuser is online and active.
ด็อกเจ็บมาก
มีโดนอยู่มีโดนอยู่มีโดนอยู่บุญ
ไม่ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วปั๊มเลือดตัวเองสองอัน
เต็มเต็ม
บุญเดินเดินถอยก่อนได้นะ
ไป hallway ไป hallway
เออสวยสวยอยู่ขวาอยู่
hallway อยู่ hallway พี่
เออเจอนะ สวย
Op four eliminated.
สวย
เฮ้ยไว้แบร์ไว้แบร์ทำไมเราทำอย่างนี้อ่ะ
เราหน้าที่เซตโดนให้ไงเมื่อกี้
น็อกตัดน็อกไปแล้ว
เหลือฮิมนะกับกันไหน
เฮ้ยกาลิโอ้โหยิงเท้า
แล้วมันห้อยตัวยิงทะลุรูมา มันรู้ได้ไงมันรู้ดูกล้องมันยังไม่เห็นเลย
เออ
Op four, last operator standing.
จบปะ
คาลีห้อยอยู่อะ หน้าต่างไอ้บนน่ะ
หน้าต่างไหนวะ
ระเบียง
ไม่ได้ไม่ได้
พาเราบ้างเปลี่ยนทาง
ไกลมากเลยอะตอนเนี้ย
ใครทุบหน้าต่างอ่ะ
เพราะเพราะมันดีเพื่อน
อยู่ไหน
ห้องน้
จบ
Op four eliminated. Mission successful.
มาแล้วไอชินแถวห้องน้ำดาวได้เลยอยู่ระเบียงนั้นแน่ๆมันเละมันรู้เหมือนกันว่าเราจะวิ่งมาแหละมันน่าจะรู้เหมือนแล้วมีคนหิวอะไรเงี้ยแต่มันยิงไม่ทัน
เข้ากลางเลย
โอ้ยกระสุนหมด
ห้องเล็กมีนะพี่
ห้องเล็กห้องเล็ก
Op four last operator
สวยสวยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รู้แตกรู้แตกรู้แตก
รอเลยพี่รอเลย
เล็งเล็งห้องเล็กไว้ตี
หุ่นรอหุ่นรอสวยเออไอ้เหี้ยเอ้ย เกือบแล้วไอ้สัตว์
พอดียิงไม่ได้
ยิงทีอย่างเดียว ดีนะมันยิงไม่โดนยิงโดนนี่คือจบแล้วแหละเมื่อกี้
เฮ้ยแม่งเอ้ย
ว่าเสียว
โอ้ยโอ้โหหนักอยู่ฟอเรส
เออ
เฮ้ย
เราหิวนะ
มันก็ต้องยิงให้ตายพี่มันล้มอยู่ฝั่งซ้ายพี่ตีซ้าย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 ในห้องซ้าย ซี ที วี ฟอเรสมาระวังพี่ถอยถอยโอ้ยพี่ตีระวัง
เอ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 ทวิตเอทวิต
เจ็บละ
นอนนอนมานอนมานอน
พี่บุญทวิตทวิตนอนอยู่ในห้องตายตาย
บุญบุญบุญต้องช่วยต้องช่วยตี
พี่ตี
สวยสวยสวย
โอ้โหเบียร์
พี่ สวยแล้วสวยแล้ว
ตูดดี
น่าจะลงหมดแล้วแหละ
พี่ตีดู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 
ทั้งแม็กเลย
พี่ตีโอ้โห
แล้วคือออกออกไปยิงตามยิงนี่คือแบบเกือบแตกเหมือนกันนะนะ ดีมันยิงไม่โดน
แล้วทีมเราปากดีชิบหายมันทำอะไร
ดักดักก็ปิดหนักมากอ่ะ
ออฟฟิศกูเสียโดนไปตัวเดี๋ยว rotate ไปตัวแป๊บนึง
ออฟฟิศตาย
ตายหมด
ล้มตัวหนึ่งหน้าออฟฟิศ กำแพงกำแพงตัวหนึ่ง
อยู่อยู่ผมแพงข้างนอกนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวตายหมด
ระวังนะเจอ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 นะ
activate activate เอ่อสุริยะได้นะวินตรงตรงหน้าต่างกูอะ เออ
ถ่วงได้ถ่วงเลยสี่สิบวิ
รออยู่
ออฟฟิศเวลาตาย
สวย
ตีจะโผล่ไว้ รอได้นะตี ฮะไม่ใช่ชนะเหรอไอตัวเมื่อกี้เอาชิบหายแล้ว เอ้าได้เฉย
อ่ะโซโซเฟียตายนี่หว่ารอรอรอ
มุม L
รอเลยรอเลยรอเลย
Down to fifteen seconds.
รอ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 สิบวิสิบวิ
กูล็อกกูล็อกตรงนี้อยู่
Time expires in ten seconds. Five seconds left.
รอดไป
You've reached the time limit.
ตัวท้ายตัวอะไรวะ
ฟิวมั้งฟิวหรือเอ็ดไม่รู้
ฟิวน่าจะฟิว
เอ เค สิบสอง
อ่าบุกไอ้สัตว์จะซีดซีดหน่อย
นะกูกระยา
มันกั
กูตอนเนี้ย
มันด่านห้องน้ำแน่มันด่านห้องน้ำแน่
เอ้ย
สวย
เอ้า
แบบกูอยู่ในไซต์หน้าแล้วอ่ะ
One op four remaining.
ห้องน้ำ
ห้องน้
ขวากินขวา
ชินขวา ต้องเดินแล้ว
ซ้าย
ำเฮ้ยมันถอยชิ้นชิ้นระวังเอ้า
โอ้อย่าเร่งดิเพื่อนกูเล่นเอง
Op four eliminated.
โอ้บุญมึงโยนเกมด้วยอ่ะ
ไม่ได้โยน
เฮ้ยบุญไปยิงไอ้ไอ้แบงค์ทำไม
บุญมึงยิงกูทำไมอ่ะ
ยิงทีแล้วแล้วแล้วยิงสู้กับเจเกอร์ไงยิงทีแล้วไม่นึกว่าแบบแม่งทะลุไอ้แบงค์แทนอย่างซวยเลย
โอ้โหแล้วมึงไม่เห็นชื่อไอ้แบงค์เหรอ
แล้วคือกูอยู่ในห้องแบบแบบเป็นชั่วโมงอ่ะ bomb B bomb B อ่ะกูบอกทีมบอกว่ามา bomb B
ไปข้างล่าง
เฮ้ยบันไดตัวนึงบันไดตัวนึง
รู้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 บันไดตายเฮ้ยมีไอ้แบงค์เกือบตัดแมวซีดแล้วตัดแมวซีดไปแล้ว
ในห้องน้ำในห้องน้ำเป็นฟอสในน้ำเป็นฟอส
ฟอส
เดี๋ยวกูยิงให้แล้วว่าตีกูยิงให้กูยิง
วิเอา
In possession. Op four last operator standing.
ฟอสตาย
ตายแล้ว
ไปชุบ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 ระวังคนนึง
The defuser is now secured.
วาง
ตัดตัดจบไม่ต้องแล้ว
Op four eliminated. Friendly mission successful.
แคนาเดียหายแน่
โอ้โหเหี้ยดำดำ
เฮียบุญไม่เห็นจังหวะแรกเลยน่ะ
อืมใช่ไม่เห็นจังหวะแรก
ถังมันบังถังสีบัง
มันไม่เลนตรงนั้นวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่กูยังเห็นเลยไอ้เฮียที่มึงเล็งไปอ่ะแต่แค่กูว่าน่าจะแบบจอไม่ดีนะแค่ชินนะ
ใช่
จอไม่ดีไม่ร้อยสี่สี่เลยพวกกูอ่ะมันก็ไม่เห็นหรอก
In your possession. The defuser has been secured.
ไม่มีตาย
เฮ้ยโอ้ไอ้เชี่ยเอ้ยแล้วกับดัก
Op four
เคลียร์ยิงเคลียร์ก่อนนะ
standing.
เครื่องยนต์
The defuser is now secured.
เออ
โอเค
Defuser is active. Protected at all costs.
แต่นึกว่ามันมาอีกทางหนึ่ง
คือมันยิงสวนกูมาสวนศึกสวนโดนกูเนี่ยนั่นเลย ติดกล้องไว้รอบแล้ว อยู่ที่เดิม มันจะเดินย้ายไปหลังนะระวัง
ว่าแล้ว
Op four neutralized. Mission successful.
ห้อยตัวอยู่ตรงเนี้ย
บันไดกลาง
เบอร์สี่อ่ะห้อยตัวอยู่ ห้อยตรงนี้มา มันจะเข้าไม่ได้มันมันติดไอ้วึงวึงกูอยู่เว้ยทุกทางเลยที่จะเข้า
แอดตายแอดตายแล้ว แอดตายบันไดเตาผิงนะ
กูเชียตกใจหมอ
บันไดกลาง เอ้า
ตีกูดูกูดูให้อยู่กูกูดูกูดูนี้อยู่กูดูนี้ให้อยู่
บันไดกลางอีกตัวหนึ่ง
ห้อยตัวอยู่ตีห้อยตัวอยู่ทางเมืองห้อยตัวอยู่ อยู่หน้าต่างหลังกล้องกล้องเนี่ยกล้องที่กูดูอยู่เนี่ย
บันไดกลางตัวหนึ่ง บันไดกลางตาย
Op four last stop standing.
สวยเหลือห้องหน้าต่างตัวเดียว สวย
ใช่
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
บักสะบอมหัวที่หนึ่งมันโคตรแบกอ่ะพูดเลย
ตัวเดียวที่หนึ่งตัวเดียวเลย
คือแบบงั้นๆน่ะแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยเดินมาแบบไม่เช็คด้วย
เดี๋ยวนะไอสัตว์ สัตว์เมาส์ไวไป ไอ้เหี้ยเอ้ย
โหดเยี่ยมอำมหิต
มันโหดโหดหรือโปร
โกสอง
อ่ะแล้วแบบ
ด้วย
โกสอง เฮ้ยดีแล้วแหละที่กู report ไอ้สัส เผื่อโป๊ะโปเชะ หรือเปล่า มั่นใจ
น็อตโทรมาบอกแบงค์